วันนี้มาถ่ายรูปครอบครัวค่ะ
สิบห้าโลถ้าเล่านี่ยาวเลยนะ
กินทุเรียนได้วันละสองโลเนื้อล้วน
ดุอะละเอียดชัดเจน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ PingPam's Family นะคะ
วันนี้คุณแพมมาทำอะไรครับ
วันนี้มาถ่ายรูปครอบครัวค่ะ
วันนี้อยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับแม่ชาติเมืองทองนะคะ ก็อยู่กับน้องแม็กซ์นะคะน้องแม็กซ์ปีโป้
แล้วก็มี
ปารีส
ค่ะพี่แบงค์ค่ะข้างหลังก็เป็นคุณสามีนะคะ
อยากให้แนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึงครับเออเป็นใครตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้าง
หลักๆนะคะทำเป็น dealer รถยนต์ค่ะ ก็จะดูเป็นเนต้าค่ะเนต้าก็เป็นแบรนด์น้องใหม่เป็นรถไฟฟ้าค่ะ แล้วก็นิสสันมิซูมาด้าค่ะฟอร์ดแล้วก็ เอ็ม จี ค่ะ แล้วก็ซูซูกิ
เกือบหมดทั้งประเทศแล้วมีทุกแบรนด์นะครับทุกคน
สวัสดีครับปิงครับ ก็ตอนนี้ก็ทำรถยนต์อยู่ครับ บริหารรถยนต์ที่คุณแพมบอกครับ ตอนนี้ก็ดูทั้งหมดเลย เครือเรามีทั้งหมดประมาณสัก แปดสิบ สาขา แต่ว่าของผมเองดูบริหารอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ที่ครับ
คอนเซ็ปต์ของการถ่ายรูปวันนี้คือมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้าง
ก็หลักๆก็จะเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเป็นแบบ feel แบบสบายๆอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนคล้ายๆชีวิตจริงที่เราใช้ใส่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แล้ววันนี้เตรียมมากี่ชุดครับ
สามค่ะ
ใช่เหรอ ไม่สามแล้วนะ
แล้วทำไมถึงแบบว่าอยากถ่ายรูปครอบครัวในช่วงนี้ล่ะ
ก็คิดว่าคุริก็คือลูกชายเนาะก็เป็นวัยที่แบบกำลังเปลี่ยนอีกสองขวบสามขวบก็คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้แหละอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้มาถ่าย
นิดนึงนิดนึงครับ แต่ว่าจริงๆก็รู้จักพี่ๆกันอยู่แล้วก็เลยพอเจอปุ๊บก็สนิทก็เหมือนสนิทอยู่แล้ว
อันนี้ก็คือเป็นชุดในลุคแรก
ใช่เป็นชุดลุคแรกค่ะ ก็เป็นเกาหลีก็จะเกาๆนิดนึง
อันนี้คุณแพมคิดลุคเองเลยป่ะคะ
ไม่ค่ะที่จริงแล้วมีทีมมาดูมาให้แต่ว่าก็คือให้เราเลือกนี่แหละว่า เป็นแบบไหนชอบแบบไหนมากกว่าขาสั้นขายาวอะไรอย่างเงี้ย
ปิงเล่าเรื่องเต่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเล่านี่ยาวเลยนะ
ทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบอ่ะ
พอดีเต่ามันเป็นเต่าที่แบบอยู่ได้ สองร้อย ปีอะครับปกติเราเลี้ยงสัตว์อะเราก็เลี้ยงได้แบบสิบกว่าปีอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกหมาอะไรเงี้ยเราก็ตายเนาะ
คือเต่าพันธุ์อะไรครับพี่อยาก
มันเป็นเต่าบกครับที่เลี้ยงคือเต่าบกทั้งหมดเลยแล้วก็หลักๆจะเป็นพวกอาดาบ้าคือจะเป็นเต่าบกสายพันธุ์ที่หนึ่งในสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรเงี้ยจริงๆมีแผนอยากจะทำฟาร์มเต่าไงเออ
ไม่ตอนแรกจะทำนี่ทำสวนทุเรียน
ในบ้าน
ในบ้านไปทำสวนทุเรียนแล้วก็เลยกะว่าเออจะให้เขาเอาเต่าไปไว้ที่สวนเลยอยากทำเป็นคนชอบกินทุเรียน ถ้าเกิดไม่กลัวอ้วนนะกินทุเรียนได้วันละสองโลเนื้อล้วน
เคยซื้อทุเรียนเนี่ยจนนี่บ่นเลยซื้อที่เป็นหมื่นก็กิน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 คนเดียวหมด
แม่เคยกินสามโลคนเดียว
จริงป่ะ
ใช่แล้วกินเหล้าต่อ
โอ้โห
เฮ้ยพี่เลอมาแล้วในผับได้คือได้กลิ่นทุกคนพี่ก็
เออแต่เลอเหม็นมากแบบนอนนอนอยู่นี่คือแบบ
แล้วแม่ก็เลยแกล้งว่ากลิ่นอะไรอ่ะแล้วก็เนียนไปเลยว่ามันคือเราอ่ะ
คุณพักชอบกินทุเรียนแบบไหน
ชอบกิน
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ชอบกินแข็งกว่ากรอบนอกนุ่มในนี่คือตั้งแต่หน้าทุเรียนมานี่คือเฉลี่ยแล้วอ่ะน่าจะได้วันละโล
ก็คือมีทุเรียนติด
มีทุเรียนติดตู้เย็นที่บ้าน
เพิ่งซื้อเมื่อวาน
รีใครหล่อยยกมือขึ้น
เก่งมากอันนี้พร้อมไปถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
โอเค
น่ารัก
น่ารัก
ก็คือเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ชุดใหม่เซตที่สองเมื่อกี้รูปเซตแรกก็คือหวานมากหวานเจี๊ยบ
เหมือนพรีเวดดิ้งตอนอ้วนแล้วใช่ไหม
หวานเหมือนชีวิตจริงค่ะ
ชีวิตจริงไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
แล้วมีเรื่องแบบว่า moment ตอนจีบกันไหมคะเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
มีเพื่อนแนะนำแล้วก็ตอนนั้นโสดทั้งคู่ปิงก็โสดแพมเขาก็โสดใช่ไหม
โสดโสด
ตอนนั้นเป็นช่วงสงกรานต์สองพันสิบห้า เรามีบัตร เอส ทู โอ เขาอยากได้บัตรฟรี
อ๋อ
เพื่อนของปิงก็เลยบอกว่าเรามีบัตรอะไรเงี้ยเขาก็เลยมา
ใช่ตอนแรกเขาบอกว่าเราว่าได้โซน วี ไอ พี อันนี้คือยังแบบติดใจอยู่ทุกวันนี้บอกเราว่าจะได้โซน วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยเราก็มากับเพื่อนสองคนว่าเออกะว่าไปโซน วี ไอ พี แล้วเราก็จะแบบชิ่งแหละปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆก็คือได้แค่โซนธรรมดาคือไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เป็นเป็นเทคนิค
เป็นแผนเป็นแผนเป็นแผน
นั่นก็คือเป็นครั้งแรกที่เจอกัน
ใช่ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยที่เจอกัน
เลย
ก็เจอกันแล้วก็เที่ยววันสองวันที่ เอส โอ แล้วก็ contact กันเพราะว่าพอดีมีเพื่อนเชียร์ด้วยเพื่อนปิงก็เชียร์เนี่ยเพื่อนเพื่อนเป็นรุ่นพี่แพมเขาก็เชียร์คุยแรกๆเราก็รู้สึกว่าเออแบบเขาสบายๆอ่ะเหมือนกับไปกินข้าวไปกินเยาวราชพาไปกินแบบร้านอาหารข้างทางเงี้ยแล้วก็สไตล์ street food เงี้ยแล้วเราชอบด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือคนนี้เป็นคนชอบกินของอร่อยก็เลยแบบพาไปกินโอ้ยกินแบบ
อะไรก็ได้ที่อร่อยไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
เจ็ดแปดปี
แปดเกือบแปดปีแล้ว
ปีนี้ปีที่แปดปีนี้ที่แปด
แชร์สิ่งที่แบบว่าทำให้ตกหลุมรักซึ่งกันและกันนิดนึง
จริงๆแพมเขาเป็นคนเป็นตัวของตัวเองครับก็คือเขาเป็นคนแบบมีความชัดเจนมีความละเอียดอะไรเงี้ยซึ่งเราชอบนิสัยตรงเนี้ยเล็กๆน้อยๆเขาคือเราเราอยู่กับเขาสัก สี่ห้า เดือนแรกเงี้ยเราเห็นเลยว่าเออเขาแบบ character เขาชัดอะเหมือนกับเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ทำจริงจังหมายถึงว่าก็จะลึกมากอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเวลาตัดสินใจอะไรเงี้ยเขาก็ชัดเจนแล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบสไตล์ที่เขาเป็นอยู่ก็เลยเริ่มแบบเริ่มชอบเขา
ของแพมก็พี่มิงเขาก็จะเหมือนเป็นทั้งพี่ชายอะไรพ่อได้ด้วยในการแบบ ในการแบบว่าดูแลเราอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราเป็นคนที่แบบถึงเราจะชัดเจนแต่เราก็เหมือนแบบต้องการคนที่ช่วยเราตัดสินใจได้ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่ดูแลเราได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ดูแลเราได้ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าให้นิยามต่างคนต่างนิยามแบบสามคำง่าย
อะไรอ่ะนิยามเหรอดุอ่ะละเอียดชัดเจน
ก็พี่ปิงก็อบอุ่นค่ะ nice กับทุกคน take care
อยากให้นิยามความเป็นน้องภูรินิดนึง
ก็ active ค่ะ เป็นคน active มากๆ แล้วก็เป็นคนที่เราก็ไม่รู้นะว่าความฉลาดของเด็กอายุเท่านี้จะประมาณไหนอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเขาไหวพริบดีถึงไหวพริบในการเอาตัวรอดเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นเป็นคนรักอิสระครับ ก็คือผู้รีเขาจะแบบอย่างอย่างเราอย่างเงี้ยไม่มีเวลาเยอะอย่างเงี้ย ก็จะตอนเช้าก็จะพาไปเดินเล่นข้างนอก ตอนเย็นก็อาจจะเดินเล่นสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย คือสิ่งที่เขาเป็นก็คือเขาอยากจะออกไปข้างนอกตลอดเวลาหมายถึงว่าอยากจะออกไปเจอคน เห็นคนเนี่ยปกติเด็กเล็ก ๆ บางทีก็อาจจะหนีอะไรเงี้ยครับ ก็จะกลัวแต่ว่าจะวิ่งเข้ามากอดขาเงี้ย แต่ถ้าเป็นภูริอะภูริก็จะ
เดินเข้าไปหาไปจับมืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็พยายามจะแบบไปแบบจับต้นไม้ใบไม้อะไรเงี้ย
เป็นคนชอบแบบดูอะไรใหม่ๆ ใช่ อยากเห็นอะไรใหม่ๆเสมออะไรเงี้ยครับ
เวลาว่างชอบทำอะไรกันก่อนที่จะมีน้อง
จริงๆก็ชอบไปเที่ยวเนาะ
ถ้าแพมเนี่ยแพมชอบกิน เวลาไปเที่ยวไงครับ เราก็จะแบบเป็นร้านดีๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะแบบมีจุดที่ว่าเราจะไปกินที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย
แล้วพอมีน้องแล้วแบบเปลี่ยน
พอพอมีมีลูก
คือเปลี่ยนอ่ะ มันก็ด้วยมีน้องหนึ่งแล้วก็สองอาจจะแบบโควิดด้วยอะไรเงี้ย มันก็กลายกลายเป็นว่ามันอาจจะแบบเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าพอเขาเริ่มโตแล้วก็ปีนี้ปีหน้าก็คิดว่าจะอยากกลับไปแบบเที่ยวต่างประเทศเยอะขึ้น
นอกจากต่างประเทศมีที่ในไทยหรืออะไรอย่างนี้ที่ชอบไหม
จริงๆไทยก็ไปหมดนะ ต่างจังหวัดก็ชอบไป เมืองไทยก็คือชอบเที่ยวหมด จะไปแบบไปเที่ยวภูเขา จะไปเชียงใหม่ เชียงราย ไปใต้ก็ไปหมด เที่ยวเกาะไปอะไรเงี้ยครับ
ทั้งคู่อะแบบว่าค่อนข้างจะทำงานเยอะกันทั้งสองคนเลยแล้วแบบแบ่งกันนะให้แบบว่าให้มาเติมความหวานกันแล้วก็ให้น้อง
ก็จริง ๆ ก็ถ้าถ้าส่วนปิงเองผมก็จะเป็นสไตล์แบบว่าถ้าทำงานเสร็จก็คือมาอยู่กับครอบครัวไม่ได้ไปไหนเลยพูดง่ายๆว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแบบมีแค่งานก็ครอบครัวแค่นั้นเอง
ส่วนของแพมเองก็จริงๆก็ตั้งแต่โควิดมาก็เริ่มแบบว่ากับข้าวบ้านก็คือแต่ไม่ได้ทำเองนะ <laughs> แต่ว่าก็คือมีแบบให้แม่บ้าน
ข้าวไข่เจียวพอได้อยู่
แม่บ้านแล้วก็แบบเออเตรียมทำกับข้าวปกติจริงๆทำกับพี่ปิงอะกินข้าวนอกบ้านตลอดค่ะ แล้วก็ปลูกผักคือผักสวนครัวเองอะไรเงี้ยปลูกข้าวโพดเองที่บ้านอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าเป็นอะไรที่มีกิจกรรมให้กับลูกด้วย แล้วก็แบบเหมือนให้รู้สึกว่าเออแบบทำแล้วก็กินเองที่บ้านนะให้พี่ปิงกินอะไรเงี้ยค่ะ
กิจกรรมอะไรที่ชอบทำร่วมกันค่ะ
ตอนนี้ที่ที่ล่าสุดที่ที่รู้สึกว่าบ่อยขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองไปก็คือพาลูกไปสวนสัตว์เพราะปกติเป็นคนแบบไม่ไปสวนสัตว์เลยตั้งแต่แบบเด็กอะไรเงี้ยไม่ได้แบบชอบไปอะไรเงี้ยส่วนเขาอะชอบมากแล้วก็ปีหนึ่งนี่ไปประมาณห้าหกรอบแล้วเนาะ
ปีนี้ก็น่าจะเกินแล้วเกือบสิบแล้ว
ใช่
ความตั้งใจที่อยากจะเปิดช่องร่วมกันเนี่ยคืออะไรคะจุดมุ่งหมายของเรา
จริงๆต้องบอกกันว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาคือเรากิจกรรมร่วมกันแบบคือมันน้อยก็คืออาจจะแบบอยู่ที่บ้านเพราะเรากังวลเรื่องโควิดด้วยครับแล้วก็ภูริก็เล็กด้วยคราวนี้สิ่งที่เราเราอยากจะทำก็คือภูริเราเขาเริ่มโตแล้วแล้วโควิดมันก็เริ่มผ่านแล้วเราเลยรู้สึกว่าช่วงเวลาหลังจากนี้เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะแบบได้ทำกิจกรรมได้เยอะที่สุดแล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำหรืออาจจะเคยทำหรืออยากจะให้เขาทำแล้วเราก็ให้เขาเรียนรู้เหมือนพาภูริไปเรียนเรื่องพวกนี้ที่มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยได้ทำนะครับหรือว่าโตขึ้นก็เราก็คงมีแบบกิจกรรมเพิ่มมาเรื่อยๆในแต่ละ episode นะเพื่อที่จะให้ภูริได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เราเองก็ได้เรียนรู้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวร่วมกันนะครับ
เซตสุดท้ายแล้วเนี่ยเหนื่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วเนาะเห็นเห็นแค่ได้แต่รูปแล้วค่ะได้โอเคขอบคุณนะคะ
ก็เสร็จแล้วสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับสามลุคที่ผ่าน
สนุกมากสนุกมาก
สนุกสนุกมากค่ะแล้วก็ภาพดีมากเนาะดีกว่าที่คิดเยอะมากๆค่ะ
แต่ละแบบ recap แต่ละลุคนิดนึงครับว่าเออลุคไหนเป็นยังไงบ้างชอบ
ลุคแรกจะเป็นแบบ
เกาหลีนิดนึง
เกาหลี
ก็เกาหลีหมดแหละจริงๆแต่ว่าก็จะดูแบบ warm warm
ใช่เหมือนลุคแรกก็จะเป็นแบบสไตล์แบบไปไปเที่ยวนะเสื้อก็จะ
cozy นิด
cozy นิดนึง
autumn นิดนึง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ลุคสองก็จะเป็นแบบ smart นิดนึง smart casual นิดนึงกางเกงยีนเนาะแล้วก็ลุคสุดท้ายก็ formal หน่อย
ชอบลุคไหนสุดคะชอบลุคไหนสุด
ชอบลุคลุคแรกกับลุค
ที่ชอบลุคสามจะเป็นสไตล์เพราะปกติใส่สูทอยู่แล้วครับ
แต่ลุคแรกก็จะดูแบบว่าอบอุ่นดีค่ะชอบสีโทนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้คะแนนภูรีนิดนึงวันนี้ถ่ายแบบเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีกว่าที่คิดเนาะจริงๆแล้วก็ดีกว่าที่คิด
ให้เต็มสิบเพราะว่าจริงๆจะหลับตั้งแต่ตอน สิบเอ็ดโมงละ
ใช่
ก็นี่ก็ฝืนมาตั้งโอ้โหนี่กี่โมงวะ
บ่ายสาม
บ่ายสามก็
น่าจะสลบวันนี้น่าจะสลบอยู่ วันนี้นะคะก็มาถ่ายเบื้องหลังถ่ายรูปครอบครัวเรียบร้อยแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ PingPam Family ด้วยนะคะ
ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ